มาแล้วครับเลขรัฐบาลไทย อาจารย์วัดดงนาเพลินขอเจริญพรโยมพ่อโยมแม่เฮาสู่ผู้สู่คนเนาะ ผู้ทั้งผู้ติดตามหรือกำลังจะติดตามนะครับเนาะ นี่นะครับ อาจารย์วัดดงนาเพลินมาแล้วครับมาแล้วครับ อืม เลขแมวน้อยจับสองงวดครับสาหกสามเก้าหกสามเก้าครับ เออแล้ว หลงเขียนครับ หลงเขียนห้าห้าหลงเขียนห้าห้าแล้วก็ แปดห้าตัวจริงนะครับแปดห้าตัวจริงอย่าลืมนะครับ อืมนะครับเออ โยมพ่อโยมแม่เฮา ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ อืม เลขแมวน้อยครับ ตัวหลงเขียนนี่แหละครับ มักออกห้าห้าครับ นี่นะครับ ตัวหลงเขียนนะครับเด้อห้าห้าหลงเขียนอีหลีอีหลอแหละครับมาเลยครับ อืมอาจารย์วัดดงนาเพลินฝันครับ หนึ่งหกแปดหนึ่งหกแปดครับ อาจารย์วัดดงนาเพลินฝันครับเกตสามห้าครับ เกตสามห้าอันนี้ฝันวันพระกลางคืนครับ เดี๋ยวมาฝันกลางวันครับ ฝันว่าเด็กน้อยมาร้องบอกห้าสามเจ็ดห้าสามเจ็ด อย่าลืมนะครับ อืม เลขย่าสมอนครับเลขย่าสมอนสามเจ็ดหกสามเจ็ดหกอย่าลืมนะครับ เออ สามเจ็ดหกครับ อย่าลืมนะครับ อืมนะ ครับอ่ะโยมพ่อโยมแม่เฮาเนาะเออเอา แมวน้อยก็เงาเงานี่ครับลองดูเอาอยู่บ่นี่เอาอยู่จักก่อนอยู่บ่เอา อืมเอามาเดี๋ยวนี้เอา เอามาดูลูกเอาเออ นี่นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับฝันดีดีครับ อืมอืม ฝันดีดีครับอืมเอาเอาลูกเอา เออเอาดูลูกเอา แล้วเขาก็พากันเล่นยั่วยั่วนี่แหละครับ เออแมวน้อยก็ได้ครับเบิ่งนะครับเหมือนกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่นะครับ เอา เออมาฟังความฝันพระอาจารย์วัดดงเพิ่นฝันว่าจังไดครับ หลังจากเรียกได้แมวน้อยมาแล้วครับเรามาฝันนะครับเนาะ นี่นะครับอืมมามาลูกหลานมาเร็ว เออเดี๋ยวครับ อืมเด้อ แมวน้อยก็อยู่นี่นะยาวยาวอยู่นี่นะครับนี่ครับรอดหน้ารอดหลังนี่นะครับ อาจารย์นเพลินฝันว่านะครับมี ผู้ชายฉกรรจ์หกคนครับ มาว่าหัวหน้าให้มาขอโทรศัพท์ประสันครับ เออหัวหน้าให้มาขอโทรศัพท์ประสันครับ เออหัวหน้าให้มาขอโทรศัพท์ผมได้ให้เคียงมีสองซิมไปครับ หนึ่งหกแปดกับเกตสามห้าครับนี่นะครับ ผมให้ไปครับ อืมบ้านนี้ก็ มานอนอยู่ศาลาครับมานอนอยู่ศาลาฝันว่า เล็กน้อยเขาไปเล่นน้ำครับไปเล่นน้ำหมู่ง่ายครับลงไปเล่นน้ำหลวงคือสมัยเก่าแหละครับแห่กันไปเล่นน้ำสู้วดสวดสวดนะครับ เออพากันลงไปเล่นน้ำนะครับบัดนี้ ก็มี บาดนี้ก็เลยอันอัน มี เด็กน้อยกลุ่มหนึ่งไปเล่นน้ำเนาะครับอืมลงไปเล่นน้ำผมก็นอนอยู่ศาลาเผลอนอนหลับไปก็เลยฝันเนาะครับอืมฝันว่า เด็กน้อยนะครับ เขาไปเล่นน้ำครับ อืม ขากลับขึ้นมาครับขากลับขึ้นมา เขาเลย ขากลับขึ้นมาเขาก็เลยว่า มาฮ้องขึ้นครับมีผู้หนึ่งฮ้องขึ้นว่า มีผู้หนึ่งฮ้องขึ้นว่า หาไอ้ เกตสามห้าเกตสามห้าท่านครับผู้หนึ่งฮ้องขึ้นว่าเกตสามห้าเกตสามห้าท่านครับผู้หนึ่งฮ้องขึ้นว่านะครับเนาะ เออเกตสามห้าเกตสามห้าผู้หนึ่งฮ้องขึ้นว่าบ้านนี้ นี่แหละครับอืมโอ้ฮ้องแห้งหลายปู่มันสิตื่นว่าซั่นมันว่าครับอืมโอ้ปู่เพิ่นบ่ตื่นดอกอืม เออ ปู่เพิ่นบ่ตื่นเพิ่นนอนหลับแล้วว่าซั่นเขาว่าบักหนึ่งเลยว่า มุดน้ำลงไปกูไปค้ำหัวหยังกูสูงหยาว่าซั่น อืมผู้หนึ่งเลยว่าโอ้ยหัวพญานาคโอ้ยบักห่ามันกูคือย่านแท้ว่าซั่น <laughs> ย่านจังไดเนาะครับหัวพญานาคขึ้นมาแล้วเนาะครับอืม เออนี่แหละครับเอาเป็นความฝันพระอาจารย์วัดดงนาเพลินนะครับชอบก็จัดก็ผ่านครับ เออเป็นโอ้ยครับอืม เป็นเลขย่าสมอนครับพี่น้องบนทางไก่เพิ่นมายามนะครับเนาะเพิ่นมาสามเทียเพิ่นมาสามหมวดถือสามหมวดว่าซั่นครับเพิ่นว่าป๊าด แต่ในผู้ใดได้เบิ่งคลิปถ่ายทอดสดทาง หรือว่าตานกุดมื้อนั้นก็สิไข่อยู่นะครับ เพิ่นว่ามาสามเทียถือสามเทียเด้ครับเพิ่นว่านะอุ้ยครับ อย่าลืมนะครับเพิ่นว่ามาสามเทียถือสามเทียเพิ่นได้สามเจ็ดหกครับสามเจ็ดหกครับอุ้ยเนาะ เออพี่น้องเพิ่นมาสามเทียถือสามเทียโอ้ยตะวันซ้อนนะครับเนาะอืม แล้วเบิ่งครับบาดนี่ ถ้าเขาจับให้นะครับเนาะ เขาเล่นอยู่นะผมเนี่ยนะครับย้อยๆนี่แนวน้อยก็ได้ เออถ้าเขาจับให้ตาเศร้าครับอืม ชอบก็จัดก็ผ่านนะครับเออเป็นความฝันอย่างนี้นะครับเออ อย่าเบิ่งแต่ตัวเลขก็ด้วยไลค์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะเป็นบุญเป็นกุศลนะครับผมกดติดตามให้ครับ เพราะอะไรอย่างนี้นะครับเอาไม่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 นี่มา ไม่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 ครับอ่านี่ครับแนวทางของอาจารย์วัดดงนาเพลินครับ อืม นะครับมาครับ ตัวใหญ่มากนะครับเอ้า เราสิจับให้บ่เนาะเราสิใจดีจับให้บ่เนาะครับมื้อนี้ครับอ่ะ บ่แม่นอันอยู่ในขันเขาบ่ <laughs> เรียนนั้นอันในขันนี่บ่แม่นเอ้า โอ้ราคาพอไว้ในขันให้แล้วนึงแล้วเฮาพ่อบ่เห็นเนาะบ่เอามาแม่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 นี่มา นี่แหละครับอ่ะ นี่มาลูกมา เร็วแม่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 ตัวนี้หน่อยเร็วเร็วเร็วเออนี่มาแล้วครับมาแล้ว ฮึบเหยียบไปเลยครับบาดเอานี่แหละครับเอาเหยียบไปเอาก้อนนี่แหละครับก้อนนึงครับเอา นี่ลูกหลานเอา นี่ครับเอาเร็ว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 เขาเหยียบไปก้อนนึงครับเอา อุ้ยเอาให้ก้อนเดียวนึงก็เป็นมลูกเอา มาเลยครับมา เอาไม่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 โอ้เหยียบไปให้ก้อนเดียวครับ นี่คือว่าจะสะสมใส่มือแรกครับอ่ะ แม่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 ครับอ่านี่นะครับเอา ฮึบมาแล้วครับพูดนะครับน้องของบุญก้อนนึงครับอู้พูดนะครับเขาแก่ป้า เฮ้ยได้ได้ลูกบาดเฮ้ย มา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 เอาอีกจักอันนี้ลูกอู้ มาอีกจักอันเร็วพ่อเร็วอีกจักอันเร็วพ่อเร็วคนเสือน้อยมือแรกนะ เร็วลูกลูกเร็ว เร็ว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  นี่นะครับไปสองก้อนนะครับมา ลองมือครับลองมือครับเอาแม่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  เอาแม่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  ได้ได้ ได้ได้เอา นี่นะครับเอา ดาวสองครับดาวสองครับนี่ครับซุ่มน้อยเขาหลินนะครับเอาซุ่มน้อยนะเคี่ยนเอาครับเอา นี่ครับเอาเร็วลูกเร็วลูกลูกเร็ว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 แม่แม่แม่ พ่อแม่จับไปนี่ก็เอาอุ้ย เป็นงานเข่าเลยบาทเนี่ย เดี๋ยวมันง่ายเลยบาทยัน นี่เดี๋ยวนี้ ยันครับยัน งานเข่าพอเลย เฮ้ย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  เบิ้ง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  เบิ้งจับนี่คือไม่หยอกพอหยอกพอดิเดี๋ยวนี้ครับเอา เอานี่ครับ มึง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 นี่น้องมาแล้วน้องมาให้น้องก่อนนะ เอาลูกหลานก่อนหนึ่งแล้วเวลาสิวัดแล้วแล้วแล้วเหลือสามนาทีเร็ว เอานี่ครับเอาบ่เอาครับ เอาตัวน้อยเท่าไรนะตัวน้อยเอาตัวน้อยครับ ฮึบฮึบ นี่ครับตัวน้อยเขียวยังครับนี่แหละครับแม่ถึงรถเหยียบตายครับ ฮึบแม่มึงนางติ่งเลยบาทนี่ ฮึบเอาตัวไหนลูก บ่จักตัวเอาเลย ทำไม นางติ่งโอ้มานางติ่ง นางติ่งครับนางติ่งเขานางติ่งครับเมื่อกี้นี่เอาครับ จับแล้วครับเอา ครับ เอา นี่ครับมาแล้วครับ เขานำมาจากยังนะครับอ่ะ จับแล้วนี่ครับ ฮึบนี่น้ำพอจับ มันครับเด้อฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ได้แล้วครับตัวนี้ครับตัวนี้ครับอ่า ได้สามครับเอา อ่ะพอละลูกพอละมาเอาสามอันพอแล้วเอา มันเหลือเวลานะครับอ่ะอันนี้เป็นของ YouTube นะครับเนาะมันถือเวลาก่อนครับเราถือว่าเบิ่งครับอ่ะ เออของ YouTube ครับอ่ะ นี่ครับอ่ะ เราอยากจะใช้ล่าสตาร์ล่าพัฒนามือแรงก่อนนะครับเด้อ นี่นะครับมือขึ้นที่แต้มเดียวครับอยากละแต้มละแต้มบนล่างครับเอ้า เป็นความฝันของพระอาจารย์วัดดงนาเพลินเนี่ย นี่นะครับเอาเนี่ยจับให้พร้อมครับงั้นมาเบิ่งครับมันถึงเวลาก่อนครับมา เบิ่งนะครับเนาะ ได้จะได้เนี่ยครับ โอ้ยครับ ได้หกครับได้หกได้หกได้หกครับได้หกอ่ะ ได้หกนะครับเนาะเอาได้หกแล้วครับเด้อเอาเลขแมวหน่อยครับเอา มักเอาใส่นั่นก็เอาได้ครับเด้อ ได้หกครับอืม ได้หกแล้วครับเอา ได้หนึ่งครับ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 เอา เดี๋ยวเร็วนะครับมาถึงเวลาก่อนครับ ได้หนึ่งครับเอา ไม่ใช่เอาใส่ครับได้หนึ่งครับเอามาบาทครับก้อนนี้ครับ ก้อนนี้ครับบาทนี้ ได้หาครับหกหนึ่งห้าหกหนึ่งห้าครับ งามเลยครับหกหนึ่งห้างามเลยครับ นี่ครับเวลาถึงเบิดครับหกหนึ่งห้านะครับเอาเขียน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  ครับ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 รีบมาหน่อยจับนะครับเนาะ เอามาครับมาเออหกหนึ่งห้าครับ ครับโอ้ย นี่ครับเออ นี่แมวน้อยครับเอาใช่ละตัวบ้าน อุ้ย โอ้ยใส่ลงไปเลย ครับนี่ครับแมวน้อยหกหนึ่งห้าครับเอา อืมเดี๋ยวเด้อ มันถึงเวลาครับ หก หนึ่งห้าครับเอา นี่นะครับ แมวครับอืมนี่ครับเอา มันอยู่แล้วมันเบิดหรือเปล่าครับบาทเวลาเอาสลัดซออันนั้นนะครับ แนวนี้ก็เอา อ้าวนี่นะครับเอาเบิดกระชางมันครับเบิ่งแจ๊กแป๊บหนึ่งมันบาๆนะครับเอาหกหนึ่งห้าหกหนึ่งห้าครับ สำหรับเลขแมวน้อยครับหกหนึ่งห้าครับเราจะตามรวมเราสามัคคีครับ อืมครับหกหนึ่งหานะครับเรื่องหกหนึ่งหาครับโอ้ยท่านอยู่หรอครับมาพูดได้เดี๋ยวเบิ่งเอา หกหนึ่งห้าครับผม